สรุปมาตรการเดินทางเข้าไทยตั้งแต่หนึ่งมีนาหกห้า Test and Go กักตัวหนึ่งคืน ลดวงเงินประกันชาวต่างชาติ ตรวจ ATK วันที่ห้าด้วยตัวเอง อันนี้คือสไลด์จากการประชุมศบคในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ อย่างที่บอกนะครับ Test and Go ตั้งแต่หนึ่งมีนานะ ลงทะเบียนแล้วก็เข้าได้จริงเจ็ดมีนา จองโรงแรมแค่หนึ่งคืน แล้วก็ตรวจโควิดหนึ่งครั้ง เหมือนกับของเดิมเลย เหมือนกับ Test and Go เวอร์ชันแรกเลย แล้วก็วันที่ห้าก็คือตรวจ ATK ด้วยตัวเอง และรายงานผลทางแอป แล้วก็ชาวต่างชาติลดวงเงินประกัน ก็คือวงเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ จากเดิม ห้าหมื่น ประกันนี่ซื้อเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ พาสปอร์ตไทย คนไทยไม่ต้องซื้อ ตรงนี้สำหรับคนที่ได้ลงทะเบียน Test and Go ไปก่อนหน้านี้แล้วอาจจะมีคำถาม ถ้าเราได้ลงแบบคืนที่หนึ่งกับห้าไปแล้วเนี่ยทำยังไง ก็คือก็ดูก่อนวันเดินทางของเราถึงไทยวันไหน ถ้าเดินทางถึงไทยตั้งแต่เจ็ดมีนาเป็นต้นไป ก็ไม่ต้องทำอะไรก็อ้อก็ไปขอคืนเงินกับโรงแรม แต่วงเล็บต้องรอให้ราชกิจจานุเบกษาออกมาก่อนนะครับ เพราะโรงแรมเขาก็จะขออ้างอิงตามนั้น แต่ถ้าเกิดใครเดินทางถึงก่อนเจ็ดมีนานะครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงหกมีนา แล้วอยากจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ก็คือคงจะต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งเริ่มลงทะเบียนได้ก็คือหนึ่งมีนา คือเขาจะต้องไปแก้ระบบก่อน ให้เหลือแค่หนึ่งคืน คือ Thailand Pass เนี่ยมันมันเลื่อนออกไปได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง ฉะนั้นก็ดูถึงไทยวันไหนแล้วเข้าข่ายเจ็ดสิบสองชั่วโมงไหมวันที่จะมาถึง ถ้ายังเข้าข่ายอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องลงใหม่ก็ได้ แต่ถ้าที่ให้ออมแนะนำนะ เอาชัวร์เลยนะ ลงใหม่ไปเลย มันไม่ได้เสียหายอะไร ทุกวันนี้คือเขาออก คิว อาร์ ให้เร็วอยู่แล้ว ประมาณวันสองวันก็ได้แล้วนะครับ ก็คือเราไปเปลี่ยนเอกสารใหม่ เอ่อ จริงๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากเนาะ คืนของวันที่ห้าอย่างเดียวเนาะ ถ้าเกิดใครลงไปแล้วอะ ที่เหลือก็ ก็เหมือนเดิมนะ แค่ว่าวันเดินทางมันถูกต้องหรือเปล่าเท่านั้นเอง อันนี้คือสรุปจากสไลด์ตรงนี้นะครับ ของศบค อ่า เริ่มต้นหนึ่งมีนานะครับ เริ่มลงทะเบียนนะ ไม่ใช่เริ่มเข้าไทยหนึ่งมีนานะ ถ้า ถ้าเอากักตัวแค่หนึ่งคืน ก็คือยังไงก็ต้องขอ Thailand Pass อยู่เหมือนเดิมนะครับ เอกสารทุกอย่างเตรียมให้ครบเพื่อจะมาขอ Thailand Pass อ่า อันนี้เราจะพูดเฉพาะทางอากาศอย่างเดียวนะครับ ก็คือเดินทางจากประเทศไหนก็ได้ แต่ต้องเหมือนเดิมเป็นเที่ยวบินตรง หรือต่อเครื่องในต่างประเทศเท่านั้น ห้ามต่อเครื่องในไทย ฉะนั้นจุดหมายส่วนใหญ่ก็คงไม่พ้นกรุงเทพกับภูเก็ตเหมือนเดิม เพราะว่าห้ามต่อเครื่องในไทยเลย ต่อเครื่องที่ไหนก็ต้องกักตัวที่นั่น ฉะนั้นต้องต่อเครื่องในต่างประเทศอย่างเดียว ดูไบ โดฮา สิงคโปร์ โตเกียว หรืออื่นๆ ยกเว้นต่อเครื่องในไทย การกักตัว อันนี้คือให้ดูแถบสีเขียวอย่างเดียวนะ ไม่กักตัว แต่ว่ารอผลตรวจในโรงแรมชา Extra Plus เท่านั้น หรือ เอ คิว เออ ชา Extra Plus หรือ เอ คิว หนึ่งวัน ฉะนั้นข้อควรระวังมีนิดเดียวก็คือตอนจองโรงแรมต้องดูว่าเป็นชา Extra Plus หรือเปล่า เพราะว่าชา Extra Plus เนี่ยเป็นโรงแรมที่เป็นคู่สัญญากับโรงพยาบาล ไม่ใช่โรงแรมอะไรก็ได้นะ แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนนะครับ หลักฐานการฉีดวัคซีนก็คือฉีดครบตามระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันก่อนวันเดินทางไม่นับวันฉีด สมมุติว่าฉีดวันที่หนึ่งมีนา ก็ไม่นับวันฉีด แล้วก็บวกไปอีก สิบสี่ วัน ก็คือเดินทางได้ สิบห้า มีนาเป็นต้น หลักฐานการจองที่พัก มีหลักฐานการจ่ายค่าที่พักชา Extra Plus หนึ่ง คืน หรือ เอ คิว ก็ได้เขาบอกไปตอนต้นแล้ว เอ คิว คือโรงแรมกักตัวนะครับ ที่อยู่ในห้องส่วนใหญ่จะอยู่กรุงเทพ ก็คือกักตัวหนึ่งคืนเพื่อรอผลตรวจ Rt pcr ถ้าเป็นของเดิมนะ ถ้าเป็นของเดิมคือพอทราบผลปุ๊บก็ออกนอกโรงแรมได้เลย คิดว่าตรงนี้น่าจะเหมือนเดิม ประกันสุขภาพ วงเล็บยกเว้นคนไทย เพราะคนไทยคือพาสปอร์ตไทยไม่ต้องซื้อประกัน เฉพาะชาวต่างชาติกับพาสปอร์ตต่างชาติเท่านั้นนะครับ ประกันภัยวงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ก็ประมาณ หกแสน กว่าบาท แต่อ๊อฟคิดว่าช่วงแรกๆเนี่ยบริษัทประกันก็หมายถึงที่ที่เขาขายประกันโควิดเข้าไทยอยู่แล้วเนี่ย คงต้องสักพักหนึ่งกว่าจะปรับวงเงินตรงนี้นะครับ จริงๆที่เอกชนเขาเรียกร้องเนี่ยเขาเรียกร้องเอาแค่หมื่นเดียวด้วยซ้ำนะหมื่นกับสองหมื่นต่างกันตรงไหนจะให้เหลือหมื่นหนึ่งก็ไม่ได้ แล้วก็การตรวจโควิดก่อนเดินทางยังคงต้องตรวจอยู่เหมือนเดิม ตรวจโควิดด้วยวิธี Rt pcr หรือ พี ซี อาร์ เฉยๆก็ได้ ถ้าประเทศไหนไม่มี Rt pcr นะครับ ก็คือไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ดูตามตั๋วของเรา เครื่องบินออกเวลาไหนนับย้อนขึ้นไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็การตรวจโควิดเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย เฉพาะวันที่หนึ่งเท่านั้น ก็คือตรวจ Rt pcr ตามที่เราได้จ่ายมาในค่าโรงแรม คือการจองโรงแรมเนี่ย โรงแรมเขาจะต้องรวมค่าตรวจ Rt pcr ให้กับเรา อ่า ถ้าเกิดไปจองแค่อะไรไม่ถึงพันหรือพันกว่าอันนั้นไม่ใช่นะ ปกติแล้วถ้ารวมค่าตรวจตรงนี้ไปเนี่ยจะประมาณ สามพัน กว่าถึง สี่พัน กว่านะ ราคาโดยเฉลี่ยนะ ก็คือของโรงแรมในวันที่หนึ่ง ก็คือถึงไทยวันไหนอ่ะวันนั้นอ่ะนับเลยวันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่ห้านะครับ ก็ตรวจเป็น เอ ที เค ด้วยตัวเอง Self เอ ที เค แล้วรายงานผลผ่านทางแอปหมอชนะ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมอีก เหมือนกับ Test and Go ครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละ สรุปอีกรอบนึงนะครับ เริ่มลงทะเบียน Test and Go แบบหนึ่งคืนแล้วกัน เริ่มลงทะเบียนหนึ่งมีนา แล้วก็เข้ามาได้จริงคือเจ็ดมีนา ขอมาต่อสไลด์นี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าไหนอ่ะเจ็ดมีนา สไลด์เมื่อกี้ไม่เห็นพูดถึง นี่นี่นี่ข้อสามข้อสาม นี่นี่ ปรับรูปแบบการตรวจหาเชื้อเมื่อมาถึงและระหว่างพำนัก เนี่ยซูมก่อน ตรวจหาเชื้อสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง Rt pcr เมื่อมาถึงครั้งที่สอง Self เอ ที เค ตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองแล้วรายงานทางแอป วันที่ห้า เริ่มลงทะเบียนหนึ่งมีนา เดินทางถึงไทยเจ็ดมีนา ก็คือมาจากตรงนี้เลย จริงๆหน้านี้มันเป็นตารางที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็แค่ว่ามันมีบางส่วนที่แผลมออกมาเฉยๆ สีส้มเนี่ยคือระยะที่หนึ่งคือเป็นแผนแผนสองเดือนของเขาแล้วกัน เริ่มต้นเดือนที่หนึ่งคือเริ่มหนึ่งมีนาเนี่ย ก็อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหมวันที่หนึ่งตรวจ Rt pcr จองโรงแรมหนึ่งคืน วันที่ห้าตรวจ Self ATK อ่าลงทะเบียนหนึ่งมีนาถึงไทยได้จริงเจ็ดมีนา แต่ว่าเดือนที่สองเมษาหกห้าก็ยังลง Thailand Pass อยู่ดี แต่ว่าแผนไว้แค่ว่าปรับรูปแบบหลักฐานการตรวจก่อนเดินทาง ปรับอย่างไรไม่ต้องตรวจ ไม่ได้บอกว่ายกเลิกนะ อาจจะยังไงให้เปลี่ยนเป็นว่าของเดิมบังคับแค่ Rt pcr เปลี่ยนเป็นแอนติเจนก็ได้อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เดาเอา แล้วก็เมื่อมาถึงไทยปรับรูปแบบการตรวจหาเชื้อเมื่อเดินทางมาถึง อาจจะแค่ยกเลิกตรวจ ATK วันที่ห้าหรือเปล่า ก็คือแผนมาแค่นี้นะครับว่าเดือนเมษาจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน วงเล็บถ้าไม่มีอะไรมาต่อ เพราะว่าเคยไม่ได้พูดในแง่ลบ แต่ว่าเคยมีแผนแบบนี้มาแล้ว เสร็จแล้วก็มีโอมิครอนโผล่มา ก็กลายเป็นว่าไอ้ที่ plan ไว้ล่วงหน้านั้นคือไม่ได้ทำครับ ตรงนี้คือลงทะเบียนได้จริงสำหรับ Test and Go หนึ่งคืนนะครับ เริ่มหนึ่งมีนาเข้าไทยได้จริงเจ็ดมีนาสำหรับเวอร์ชันใหม่ จองโรงแรมคืนที่หนึ่งตรวจ Rt pcr คืนที่หนึ่งวันที่ห้าตรวจ ATK ด้วยตัวเองรายงานผลทางแอป ชาวต่างชาติลดวงเงินประกันเหลือไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เป็นสกุลเงินอื่นก็ได้ ที่เทียบเท่ากันแล้วก็ใช้ประกันประเทศตัวเองได้ ซึ่งในนี้ไม่ได้พูดถึงแต่ว่าของเดิมมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ตรวจโควิดเป็น Rt pcr ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก แล้วก็ขอ Thailand Pass เหมือนเดิม ครับ ตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไง มีคำถามหรืออะไรที่ยังสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ